วันนี้เป็นเมนูกล้วยๆครับสำหรับคนชอบกล้วย ก็เป็นขนมกล้วยนึ่งในถาดนะครับนึ่งออกมาก็จะหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะครับโรยด้วยมะพร้าวขูดสักเล็กน้อยนะครับขนมแบบบ้านๆอร่อยแบบนี้ง่ายๆครับไปดูวิธีทำขั้นตอนกันได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมกล้วยนึ่งในถาดนะครับผมเป็นขนมง่ายๆนะครับทำกันแบบง่ายๆอร่อยด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับวัตถุดิบก็จะมีกล้วยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับผมก็ค่อนข้างสุกงอมสักหน่อยนะครับก็จะดีนะครับสุกแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมาดูแป้งนะครับแป้งก็จะมีเป็นแป้งเท้านะครับแป้งเท้าอย่างดีน้ำตาลทรายขาวครับแล้วก็มะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราขูดนะครับแล้วก็จะมีใบเตยด้วยนะครับผม ขั้นตอนแรกครับเราก็มาขูดมะพร้าวเอาไว้ก่อนครับมะพร้าวก็เป็นมะพร้าวกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ได้มะพร้าวธรรมดาก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาปอกกล้วยนะครับกล้วยที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าตอนนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับหวีนี้ก็ประมาณ20 บาทครับ วันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้าประมาณ8ลูกนะครับในการทำขนมกล้วยของเราในวันนี้นะครับ ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูแป้งกันบ้างครับวันนี้เราใช้เป็นแป้งเท้านะครับแป้งเท้าอย่างดีนะครับประมาณ200 กรัม ถ้าใครไม่รู้จักแป้งเท้านะครับเวลาไปซื้อก็บอกแม่ค้าว่าเอาแป้งเท้าอย่างดีครับ ต่อไปเราก็มาหั่นกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะมาใช้มือขยำนะครับถ้าเราไม่หั่นเนี่ยเดี๋ยวเวลาขยำจะขยำยากนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้มือขยำกล้วยให้เละเลยนะครับ ขยำกล้วยเละได้ที่แล้วครับเราก็มาใส่แป้งเท้าอย่างดีครับ200 กรัม ต่อกล้วย8ลูกนะครับ ลักษณะของแป้งเท้าอย่างดีนะครับก็จะเป็นเกล็ดไม่เหมือนแป้งทั่วไปนะครับ คราวนี้เราก็มานวดแป้งกับกล้วยให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี่เราก็จะค่อยๆ เติมเรื่อยๆนะครับ นวดไปแล้วก็ค่อยๆเติมไปนะครับ ไม่ให้เละเกินไปแล้วก็ไม่ให้แห้งเกินไปนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายขาวครับ น้ำตาลทรายขาววันนี้ผมใช้ประมาณ 350 กรัมนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็สามารถลดน้ำตาลลงได้ เพราะว่ากล้วยก็มีรสชาติที่หวานอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่มะพร้าวนะครับ มะพร้าวที่เราขูดเมื่อสักครู่นะครับผม ใส่ประมาณ 100 กรัมนะครับ หรือว่าใส่ตามความชอบก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ แล้วก็ใส่เกลือป่นใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ เติมน้ำเปล่าเพิ่มอีกหน่อยนะครับ รวมน้ำเปล่าทั้งหมดที่เราใส่ในวันนี้นะครับ ก็ประมาณ 400 มิลลิลิตรนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มาเตรียมตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมานึ่งกันเลยครับ ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็มาหั่นกล้วยที่เหลือเป็นชิ้นกลมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้แต่งหน้าขนมกล้วยนึ่งของเรานะครับ ให้สวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่ใบเตยลงไปในน้ำต้มด้วย เวลานึ่งขนมออกมาจะได้หอมนะครับ เดี๋ยวเราจะนึ่งถาดให้ร้อนก่อนนะครับ เวลาสุกแล้วขนมจะได้ไม่ติดถาดนะครับ พอถาดร้อนแล้วเราก็นำขนมกล้วยลงนึ่งได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เกลี่ยตกแต่งหน้าขนมให้เรียบเสมอเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะนำกล้วยที่เราหั่นเป็นชิ้นกลมๆมาจัดเรียง ไว้บนหน้าขนมกล้วยนึ่งของเราให้สวยงามเลยนะครับ กดลงไปให้เสมอกับหน้าขนมนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาซึ้งนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันนะครับ ผ่านไป 20 นาทีนะครับมาเปิดดูกันนะครับผมก็ ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับผมแต่ก็ออกมาสีเริ่มสวยนะครับจะเห็นว่าแป้งเริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนึ่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างรอขนมสุกเราก็มาขูดมะพร้าวเตรียมเอาไว้โรยหน้าครับ เอาละครับผมผ่านไปประมาณ50 นาทีนะครับตอนนี้ขนมของเราก็สุกสวยนะครับออกสีแดงสวยเลยนะครับกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เอาไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มดูด้านในนะครับว่าสุกแท้แน่นอนหรือยังนะครับผม นี่นะครับ ก็จะออกหนึบๆนะครับผมไม่มีแป้งติดแบบนี้นะครับก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับเราก็จะนำมะพร้าวขูดมาโรยหน้านะครับ ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยยิ่งดีนะครับจะทำให้ขนมของเรามีความหอมน่าทานมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ขนมกล้วยนึ่งในถาดโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดนะครับ เมนูนี้สำหรับคนที่ชอบกล้วย วัตถุดิบกล้วยน้ำว้าก็หาง่ายๆแบบพื้นบ้านนะครับ ถ้าใครไม่ได้ปลูกก็หวีละ 20-30 ตอนนี้ก็ไม่แพงนะครับ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ก็ลองไปทำทานดูนะครับ เป็นขนมที่ทำไม่ยากนะครับทำออกมาแป้งก็จะใสนะครับ สังเกตแป้งจะใสน่าทานมากๆเลยนะครับ แป้งเท้าก็มีคุณสมบัติที่ดีนะครับทำออกมากล้วยแบบนี้ก็ไม่ฝาดนะครับ ผมทำหลายรอบแล้วนะครับ อร่อยมากๆครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ